วันที่8มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่65ที่ข้าพเจ้านางสาวพิณพรชัยคิดีขอถวายเสียจสวดสาขยายพระสบภปริยลมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน หนึ่งบวสวดชุมลุงเทวดาสมันตาจาักกะวาเลสุอัตราคชันตุเทวตาสัทมังมุนิราชสารปุนันตุสักขะมมขทางสักเเกาเมจารุปเปคิริสิขาระตะเตจันตาริเควิมาเนทิเปรเทจาเมตารุวะนะคะหะเนเคหาวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลาทารวิสเมยะขาคันทัพานาคาติดทันตา สันติเกยังมุนิวราวจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสาวนกาโลอามพทันตาธรรมสาวนการโลอามพทันตาธรรมสาวนการโลอามพทันตาสองบทบูชาพระัตนาตรายอิมินาสกาเรณนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกราพัตนตรายอรหังสัมมาสัพพโตภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาตเลมนี สวากข,ขาโตภควตาธมโมธรรมังนัมมะสามิสุปฏิปโนภควตโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสี่บทสวดนัมัสการสิทธิคาถานนโมต,าสาต,าาตาัสระภควตโตอราหะโตาสัมมาสัมพุทธะนโมตัสระภควตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสระภควตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดไตรสรณคาคัมมะนัปาฐะ พุทธังสารนังคชฉามิธรรมังสารนังคชฉามิสังฆังสารนังคชฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังคชฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังคชฉามิทุติยมปีสังฆังสารนังคชฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคชฉามิตติยมปีธรรมังสารนังคชฉามิตติยมปีสังฆังสารนังคชฉามิหกวดสุจักกิริยาคาถานาทีเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวัตเชนะโสธิเมโหตุสัพพธานาธิเมสารังอัญงสังรมโมเมสารังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสธิเมโหตุสัพพธานาธิเมสารังอัญงสังโคเมสารังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสขิเมโหตุสัพพธาเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโน สุขโตโลกวิทูอนุตโรโพริสะธรรมสารธีสถานเทวมนุษานังพุทโภคควาติแปดธรรมานุสติสวาขาโตะคะวาตาธโมสันทิถิโกอากาลิโกเอหิปสิโกโอปะนาะิโกปจ,จตังเวทิตตโควิญโยหีติเก้าสงคานุสติสุปฏิปโนพระควโตวสาวกสังโคอุชุปฏิป,ฏปนโนพระควโตวสาวกสังโคยายะปฏิปนโนพระควโตวสาวกสังโคสามีจิปฏิป,ฏปนโนพระควโตสาวกสังโค ยาทิทงจตารีโพริษาโยคานีอัถาโพริปุกขลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโคอ,อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอ,อันชลีกะระ,ะนิโยอ,อนุตรังคุยักเขตังโลกัสสาติสิบัตนาสูตรยาณิทักภูตานิสมาคตานิภูม,มานิวายานิวาอันตลิเขสัพเพวภูตานสม,มานาภว,วันโตอโทปิสักกจจาสุนันตุภาสิตังตสมัยหิภูตานิสาม,มาีทาสพเพเมตังกะโรธามนุชิมนุสิยาปชายะ พิวาจาลโตจ่หะรันติเยพลิงตัสมาหิเนรคาถาอัปปาตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิธัมปิโพเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจวัตสัจเจนะสุวัตถิโถตุขยังวิราคังอัมตังปณีตังยัทธสชคาสกยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโถตุ ยำพุธธทธเศสโธปริวันนายีสุจินสมาธิมานาันตริกันยมาหกสมาธินาเตนะสามโมนะวิชติอิทัมปีมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตีโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัสสาจตารีเอตานิโยคานิหนติเตทขีเนายาสุขตัสสาสาวากาเอเตสุทินานิมหาภะรานิ อิธัรมปีสังเครรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโตเยโสปยุตตามณสาทันเฮนะนิกามิโนโคตมสศาสนาหิเตปติปตาอมตังวิไคหะละทาโมทานิพุติงคุณชมานาอิธัมปีสังเครรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโตยะถินทคิโลปทวิงสิโตสียาจตุพิวัติพิอสัมปกรรมปิโยตฐูปมังสัปุริสังวทามิ โยอริยส ah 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 ัจจานิอเวจัปปสติอธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวทีโหโตเยอริยสัจจานิวิภาวายันติคัมภีรปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปิเตหนติโพสปรมตานาเตภวังอาถามมาทิยันติอิธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวทีโหโตสหวัสดทัสนสัมปธายะตยยสธรรมชหิตาภวันติสกายะทิฐิวิจิกิจชิตันจะก สีลัพตังวาปียัททีกินจีเจตูหาไบเยหิจะวิปปะโมุตโตชะจะริฐานานิอัพพโคกาโงอิทัมปีสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโตกินจาปิโสกมังกรโรติปาปะกังกายเยนะวาจาย,ยุทาเจตาสาวาอัพพโคโสตสาปฏิชฉาทายะอัพพพาตาหิทะปทัสสะบุตตาอิทัมปีสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะส,สุวัตีโหโต วันปะคุมเฮยถาภูสิตตะเคคิมหานามาสีปฐมสมิงคิมเฮตะถูป,ปะมังธรรมะวรางอเทสยินิพานาคามิงประรมังหิตายาอิธรรมปีปุเทระตานปณีตังเอเตนะสะสัจเจนะสุวัตีโหตุวรโรวรัญย,ยูวรโทวราหรารโออนุตโรโธรรมวรางอเทสยยอิธรรมปีปุเถระตานปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัวตีโหตุ ขีนางปุรานางนาวังนาทีสัมภวาังวิรัตจิตตายาสิกเกีกวสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติธิรายาถายัมปะทิโพอิทัมติสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหโตยานิทะภูตานิสมาคะตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวะมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัติโหโตยานิทะภูตานิสมาคะตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวะมนุสสปูชิตังธรรมังนมัสสามะสุวัติโหโตยานิทะภูตานิสมาคะตานิภูมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนมัสสามาสุสวัตทิโหตุโหตุสิบเอ็ดอานาติยะปริบดยอดสัพโรคะวินิมุตโตสัพสันตาปวชิตโตส,สัพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสพิฏโยวิวัชันโตสัพโรโควินสัสโตมาเตภวัตวันต,ตรารโยสุขีธิกายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังุทาปจายโนจตารุธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลัง 12. อาทิตยะปริยายสูตรเอวเมสูตรตังเอกังสมยังพระควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัพพิงพิขูสหัสเศณตระโคพระควาพิขูอามันเตสิัพังพิคเวอาทิตตังจจักพิคเวสพังอาทิตตังจักขุงพิคเวอาทิตตังรูปาอาทิตตัจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมภะโสอาทิตโตยังปิทังจักขุสัมภะสาวัจจะยาอุปชตติเวทายิตตังสุขังว่าทุกขังว่า อาทุคขามาสุขังว่าตัมปีอาทิตตังเีนะอาทิตตังอาทิตตังราคขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอาทิตตังชาติยาชรามระเนนะโสเกหีปริเทเวหีทุเขหีโทมนัสเสหีอุปยาเสหีอาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาาอทิตังโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมภะโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมภะสาปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าทุกขามาสุขังว่าตัมปีอาทิตตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคักขีนาโทสักขินาโมหักขีนาอาทิตังชาติยาชารามระเนนะโสเกหีปริเทเวหีทุเขหีโทมนะเสหีอุปยาเสหีอาทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคณะวิญญาณังอาทิตังคณะสัมภสอทิโตยัมีทัง คณะสัมภัสสป,ปัจจะยอุปช,ชัตติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนาทิตังอทิตังราคะขินาโทสักขินาโทหักขินาอธิตังชาติยาชารามระเนนะโสกเกหิปริเทเวหิทเขหิโหมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ ชีวะหาทิตตาราสาทิตตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตตังชีวะหาสัมภสอาทิตโตยังปิทั้งชีวะหาสัมภสัสปจายาอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุขังว่าอะทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังระคักขินาโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชรามรานีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตตังติเวทานิ กายโยอธิโตปุถภะฮาอธิตากายะวิญญาณังอธิตังกายะสัมภสุอธิโตยามิทังกายะสัมภสัปจจยะอุปชติเวทายตังสุขังวะทุขังว่าอันหุขามาสุขังว่าตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอธิตังชาติยาชรามาราเนนะโสเกหิบริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏานิมโนอธิโตธรรมาอธิตังมโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมภสุอธิโตยามิทัง มโนสัมพัสสาปัจายาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังว่าอันทุขามาสุขังวาตัมเปียธิตังเกนาทิตังอทิตังราคะคินาโทสังทินาโมหคินาอทิตตังชาติยาชรามราเนนสุเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิเอวังปัสสังพิคเวสุตตวะอริยสาวกโกจักคูสมิงปินิพินทติรูปเป็นสุปินิพินทติจัคคูมิญญาเนปินิพินทติจัคคูสัมภัสเสปีนิพินทติยังปิท้ง จักปูสัมภัสปัจจยาโปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกังว่าอธุคมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโสตัสมิงปีนิพินทติสัทเทกสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัมภเสปีนิพินทติยังปีทางโสตสัมภัสปัจจยาอุปชชติเวทายิตังสุขังวาทุกังว่าอธุคมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ คณะสมิงปินิพินทติคันเทศสุตินิพินทติคณะวิญญาณปินิพินทติคณะสัมภัสเสปินิพินทติอยังปีทางคณะสัมภัสปัจญาอุปชชติเวทายิตั้งสุขังว่าทุกขังว่าอาจทุกขะมะสุขังว่าตาสมิงปีนิพินทติชอวหายาปินิพินทติราเสสุปินิพินทติชอวาวิญญาณปินิพินทติชอวหาสัมภัสเสปินิพินทติอย่างปีทางชอวหาสัมภัสปัจญาอุปัชติเวทายิตั้งสุขังว่าทุกขังว่า อทุคามาสุขังวาตาสมิงปีนิพินทติกายสมิงปินิพินทติโพทเพสุป,ปินิพินทติกายวิญญาณีป,ปินิพินทติกายสัมภสเสปีนิพินทติยังมีทางกายสัมภัสปัพจ้าอุปชติเวทายิ่ตั้งสุขังวาทุคังวาอทุคามาสุขังวาตสมิงปินิพินทติมานสมิงปินิพินทติธรรมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณีปีนิพินทติ มโนสัมพัสเสปินิพินทติยังปิดทางมโนสัมภัสปัจจะยอุปชาติเวทายิตนางสุขังวะทุขังวะอทุกรมะสุขังวะตาสมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติยานางโหติชีนาชาติวุสิตังพระมจริยังกตังกรณียังนางพรังอิทธายาติปชาาติติอิทัมโมจักพะคะวาอตตมนาเตพิขุภะคะวะโตภาสิตังอภินนทง อิมัสมินจัปปะนะวยกากรานสงพัญญามเนตาสะพิโคสหัสสะอนุปาทายาอาสาเวหิเจตานิอิมุจิงโติสุสามอนัสลักขณะสุดตังเอวาเมสุดตังเอตังสมยังพควาภารานสิยังวิหาราติอิสิปตตนิมิคาทายเตตประโขพะควาปัญจวักคิเยพิโคอามันมาเตสิรูปังพิคเวย์อนาตารูปัญจางินทังพิคเวยอตาอภวิสันยทังรูปังอภาคายาสังวเอญยาลเพธาจะโเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยยสมาจะขูพิเคเวรูปังอนัตตาแตสมารูปังอภาทายญสัมวัตตินาจารพัิรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิุทางพิเเวอัตตาอภวิสัยินยทั้งเวทนาอภาทายญสัมวัตเตยะรับเพถะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ <classified> ยสมาจากโคภิคเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินจารพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะมีทางเพื่อขวเวตาภวิสฐตนะยิทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะรัพเพถาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจากโคภิคเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญา อภาทายะสองวัตตาติน่าจะรับิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติสังขารานตตาสังขาราจะเหตุท้งพิคเวอัตาอภิสังสูตในที่ทางสังขาราอภาทายะสองวัตเตยุงแลบเทธาจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารมาเฮสุติ ยสมาจากโคพิคเวสังคาราอนัตตาตสมาสังคาราอาภาทายะสังวัตตันตินาจัลพติสังคารีโสเอวังเมสังคาราโหตุเอวังเมสังคารามายเหสนติวิญญาณังอนัตวิญญาณังแะอหิทังพิคเวอัตาอภวิสานยิทางวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยะลภบเพถะจากวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยสมาจากโคพิคเววิญญาณังอนัตตา อสมาวิญญาณังอาคาทายาสังวัตติน่าจะรพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิงมัญญะถาพิคเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยังปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยังปะนานิจังทุกขังวิปริณามาธมังกัลังนุตังสามมโนปสิตงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาภิกเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุขังมีปริณามะธรรมังกนรังโนตังสัมโนปสิตรงอิตังมะมะอิโสหามัสมิอโสเมอตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขัง วิปริณามาธรรมังกัาลังโนตังสามัญุปัสสิโตงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถะพิเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจาันเตยัมปนานิจังทุกขังว่าตังสุขังวาติทุกขังคำเตยัมปานิจังทุกขังวิปริณามาธรรมังกัาลังโนตังสามัญุปัสสิโตงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตาติโนเหตังพันเตตังจิงมัญญาถะพิเวสวิญญาณัง นิจังว่านิจังวาติอนิจังพันเตยำปนะนิจังทุกขงังว่าตังวาติทุกขงังพันเตยงปนะนิจังทุกขงังวิปริณามาธรรมังกาลังโุตังสามนุปัสสิตรงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสมเมอยตาติโนเหตังพันเต ตัสมาติหาเพะเวยังกินจิรูปังอติตานาคตาปจุบันังอชตังวาพระหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมาวาหินังวาปณีตังวาญาทุเรสันติเกวาสภังรูปังเนตังมะมะเนสหามัสมินะไมโสัตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตถพังยากาจิเวทนาอติตานาคตาปจจุบปนาชตตวาพระหิทธาวาโอรานิตาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาญาทุเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะ เนโสหฮมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมะปัญญายาทัถพังยากาจีสัญญาติตานาคตาปัจจุปันนาอชตาวาภิหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพะสัญญาเนตังมะมะเนโสหฮมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมะปัญญายาทัถพังเยเกตีสังขาราติตานาคตาปัจจุปันนาชตาวาภิหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวา ทีนาวาปณิตาวาเยโทเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมีนเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะถาถังยังกินจิบินญาณังอติตานาคตะปัจจุปนนังอชัตตังวาพหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตาวายนโทเรสันติเกวาสพพังวินญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมีนเมโสอาตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายาทัาพัง เอวังปัสสังพิเวสุตวาริยาสาวะโกโรปสัมิงปีนิพินทติเวทนายาปีนิพินทติสัญญาญาปีนิพินทติสังคารสุปีนิพินทติวิญญาณสัมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตะสมิงวิมุตตะมิติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรนียังนาปรังอิทตายาติปชานาติติอิทมวมจจะพระควาอัตตมนาปัญจวัคคียาิกขุพระควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมสัมมินจาปะนะเวยากราณาสมิหันยามาเนปัญจวาาัคคียานังพิขูนังอนุปัทายะอาสเวหิจิตตานิบิุตจิงสุติ